หาดูยากอั้มอวดคลิปออกกำลังกายนานๆทีจะมีให้เห็น เป็นอีกหนึ่งนางเอกแถวหน้าของเมืองไทย ขึ้นแทนซุปตาร์เลยก็ว่าได้สำหรับอั้มพัชราภาที่หากใครได้ติดตามอินสตาแกรมของเธอคนนี้ มักจะเห็นว่าสาวอั้มไม่ค่อยได้อวดหุ่นแซ่บสักเท่าไหร่ แต่เมื่อหยิบบิกินี่ออกมาใส่ก็มักจะได้รับเสียงฮือฮาจากแฟนคลับเพียบ และแน่นอนว่าสาวอั้มนั้นสิ่งที่ยืนหนึ่งมาตลอด คงหนีไม่พ้นเรื่องของหุ่นสุดแซ่บที่ถือว่าสาวคนนี้จะไม่เคยผ่านความอ้วนมาเลย เพราะตลอดชีวิตที่ผ่านมา เธอหุ่นปังและแซ่บมาโดยตลอด และหลายๆ คนคงจะยังไม่เคยเห็นสาวอั้มนั้นออกกำลังกาย เพราะเธอไม่ค่อยโพสต์คลิปให้เห็นกันเท่าไหร่ แต่ล่าสุดในอินสตาแกรมอั้มได้ออกมาโพสต์คลิปออกกำลังกายให้ชมกัน โดยโพสต์ระบุแคปชั่นเริ่มแล้วนะ #ครั้งที่ 4 ทะเลครั้งหน้าจะไม่พลาด #ลงข่มขวัญคู่ต่อสู้ @เมพิชชี่ @หวานปวริศา น้องแอนคนสอน หุ่นดีมากทำให้เราต้องพยายามหนัก หนักเหลือเกินพี่ขา นั่นเองล่ะค่ะ
เก่งหน้าท้องดีดีดี
โอเค
หนักมากค่ะอันนี้ไม่ไหวแน่เลย